ปติสากรตังเขจะบุรันตู้ดตะโยนเอัอตโยนเอ๋ถักโยนเอ๋หูปลาโยนเอาโคสังกวาสาเอทังทิยะโคสังกวาสาตัวพระปานุปฏิปติมีสาโคสังกวาสาตัวะระกบาลโนติปะยะยาโคสังกวาสาตัวะระกบาลโนติปะสุโคสังกวาสาตัวพระกบาลโนปฏิปะสุติหิวิมปตับจิเวจัปปะจักโกนิจัปปะโกโกสีปานิเอโก พี่กาโกติจิจันโหมทมตาประกวาโตขาประวาโตพุทธนุปนังสาสัมเดชสาสตันิสาสมสริบปุโรตัอหัวทูิการโลโตข้าสุโนปันสัมรสจาพิสุพุทธสัมมาสัมหังวาราปัสูปีติอิสยันโตโพธียา โมเรศกัจจานันตินันตโนเอวันตวังปิจโยโหหินสัสสุเสยมังคะเลอปาราสิตปัลังเกสีเสบโปกะเลอภิเสเกสัพพุทธานัปคัปโตปโมุสติสุนากตังสุมังกะลังสุปะปตังสุหุตตังสุขานุสุโมหตตจัสมุจตังปัมมะจาริปุะกินังกายะกัมมังวจาริกัมมังปะตะกินังปะตะกินังมโนกัมมังปะนิตเตปะตะกินาปียันตะกุมาร เอกราสาหาลิสวรรโนปฏิบิตาปัสโสตตังนามัสสามิหาลิสวรรนังปฏิบิตาปัสสัญยาสากุตาวีหารเรมูรติเงยพมนาเวจกุสสปสัมเมเตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนามาตุปุตนังนามาตุโพธิยาน้าโมบิมุตตังน้าโมบิมุตติยาอิมังโสปาริตังกัตวามูลวะสามากาปะยิติสัพพะคาสัพพะคาสัพพะปานีนังสัพพะทุกสัพพะโกสัพพะโลกสัพพะภัยสัพพะเคราะห์เสนียจังไรภายในให้ออกภายนอกให้นี้เคาะปีให้เคลื่อนเคาะเดือนให้หาย เคาะข้างหลังอย่ามาหาเคาะข้างหน้าอย่ามาติดเคาะมาติดเป็นโทษเคาะไรโศกสักกันเคาะอันไรสิงเคาะเสียเสียแทงเคาะแดงเคาะดำจุงให้ออกจากตัวท่านสัปปะคาสัปปะคาสัพปะปานีนังยันตุนิมิตังติปิโสประกวาณะมะนะอุยันตุนิมิตังติปิโสประกวาณะมะนะอุยันตุนิมิตังติปิโสประกวาณะมะนะอุจันอาคานพุทธประหัสุเสาอาทิตติปิโสประกวา วอกละกุญจอกาติปิโสปคกวาสวดวสรูขานอยติปิโสปคกวาจงหายออกจากตัวท่านมะโลงมะเสงมะเมียมะแมติปิโสพะคกวาจงหายออกจากตัวท่านสัพพะคาสัพพะคาสัพพะปานีนังสัมปุทธานุภาเวนะด้วยอนุภาพแห่งพุทธเจาทั้งปวงสัพพธรรมานุภาเวนะด้วยอนุภาพแห่งประธรรมทั้งปวงสัพพสังขานุภาเวนะ ด้วยอนุภาพแห่งระสง์ของปวงพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังขรัตนังติลังรัตนาังอนุภาเวนะจตุรสีติสหัตธรรมกันตานุภาเวนะปิตกัตตยานุภาเวนะสีนสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโลคาลกทั้งหลายของท่านจงพิหน้าหายออกไปสัพเพเตพยาพยาไรทั้งหลายของท่านจงพิหน้าหายออกไปสัพเพเตอันตรายาอันตรายทั้งหลาย ของท่านจงพิ่น่าหายออกไปสัพเพเตอุปัตถวาอุปัตถวาไทั้งหลายของท่านจงพินาหายออกไปสัพเพเตทุนนิมิตตานิมิตายทั้งหลายของท่านจงพิน่าหายออกไปสัพเพเตอวามังคลาอวามังคลาไทั้งหลายของท่านจงพิน่าหายออกไปสับสัปปะขาสัปปปานีนังอิมัดเสียงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วชังเกตชั้นมาป้องกันรอบร้อมรอบขอบทวนตา 拉าสีมานาเขตเตสมันตาสตาโยสนาสตาสหัสานีสังขัดสละุริเขตเตลกันตุสุลกันตุสัพปะขาสัพปะขาสัพปปาณีนางอายุวัตโกขอให้เจริญด้วยอายุธนวัตโกขอให้เจริญด้วยฐานะสิร bon. ิวัตโกขอให้เจริญด้วยสิริมงคลยะสวัตโกขอให้เจริญด้วยยุทธาบรรดาศักพระรวัตโกขอให้เจริญด้วยกำลังมหาศาลวันวัตโกขอให้เจริญด้วยความสุขสวยงาม ทิตฐานางลาพังความส,สําเร็จสับลาบสวดถีภาคะยังสุขขังบาลังศิลิอายุละวันโนศิลิอายุละวันนาโภขังวุฒิตยะยศสวาสตะวัดสาขอให้อายุมันควันยืนเศรษฐบวันตะเจจงสําเร็จแก่ท่านท่านปรถนาสิ่งใดขอได้สิ่งนั้นนั่งใจชอบกอสิ่งเหล่านั้นจงสําเร็จจงสําเร็จด้วยเถินสาธุส